วันนี้นะคะโบจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาชมโครงการในฝั่งของบางบัวทองกันค่ะ และเราก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะโบอยู่ในเส้นของบางกรวยไทรน้อยค่ะ หรือว่าที่บางบัวทองนนทบุรีนี้เองค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังที่เราจะพาไปชมกันนะคะ จะอยู่ในโครงการปิยวรารมย์ค่ะ โครงการที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นบ้านทาวน์โฮมในงบประมาณจำกัด ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะทำเลที่นี่ในฝั่งของนนทบุรี เชื่อมต่อถนนหลายสายค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับห้างนะคะ อย่างเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ อยู่ใกล้ชุมชนมีทั้งร้านค้าร้านอาหารแบบครบเลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเข้าไปชมกันค่ะ และทีนี้นะคะเราพาเข้ามาชมในบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะอยู่บ้านเลขที่ 580 ค่ะ อยู่ที่ซอย 1/8 ของโครงการด้วยกันค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด 2 ชั้นนะคะ ในบ้านนะคะจะเป็นยังไงแล้วก็น่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ในบ้านหลังนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 16 ตารางวาด้วยกันค่ะ ขนาดพื้นที่ของตัวบ้านนี้นะคะเขาออกแบบมาอย่างลงตัวเลย บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านจอดรถยนต์ได้ 1 คันค่ะ เข้ามาด้านในตัวบ้านนี้นะคะ จะเจอกับมุมรับแขกก่อนเลย มุมรับแขกตรงนี้พื้นที่กว้างมากนะคะคุณผู้ชมสามารถวางโซฟาไซส์ขนาดใหญ่ได้ ลึกเข้าไปค่ะบริเวณใต้บันไดนะคะ ก็จะมีห้องเก็บของด้วย ส่วนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ จะมีพื้นที่ต่อเติมนะคะเขาทำเป็นครัวไทยทำโครงปูนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถรองรับทำอาหารครัวไทยได้เลยค่ะ และที่ติดกันนะคะจะมี 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องน้ำด้านล่างตรงนี้มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมชั้น 2 ค่ะ จะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องนอน จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน และอีก 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะขึ้นมาชมด้านบนกันค่ะ ห้องนอนด้านบนนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องด้วยกันค่ะ ทั้ง 3 ห้องนี้นะคะ จะแบ่งเป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน และห้องนอนเล็กอีก 2 ห้องที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ด้วยขนาดพื้นที่ของห้องนอนเล็กนะคะ สามารถวางเตียงได้ไซส์ใหญ่สุดอยู่ที่ 5 ฟุตค่ะ และก็สำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ สามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้ 6 ฟุตนะคะ ยังวางเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นได้ยังมีพื้นที่ให้ค่ะ และบริเวณชั้น 2 ตรงนี้ยังมีอีก1ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ซึ่งด้านในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ บ้านทาวน์โฮมปิยวรารมย์ โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวสเกตถนนกาญจนาภิเษก ขับตรงไปบนถนนกาญจนาภิเษกประมาณ 5.4 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางกรวยไทรน้อย ขับตรงต่อไปบนถนนบางกรวยไทรน้อยอีก 6.9 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่พามาชมกันนะคะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ และก่อนจากกันไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของเราจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของแจมค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยกับบ้านๆแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันที่เราได้รวบรวมทรัพย์นะคะให้คุณผู้ชมได้เลือกค่ะ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเรา สามารถกดคลิกเข้าไปชมได้ อยากจะชมบ้านหรือว่าคอนโดในทำเลไหนงบประมาณเท่าไหร่ค่ะ ก็สามารถชมได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสคลิกเข้าไปเลยค่ะ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะคะ และที่สำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมคะใครที่อยากจะนัดหมายเข้ามาชมสถานที่จริง เลือกบ้านที่ถูกใจ เลือกคอนโดที่ถูกใจแล้ว อยากจะเข้ามาชมสถานที่จริง ก็สามารถนัดหมายได้ผ่านแอปพลิเคชันบ้านๆของเราอีกด้วยค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ